ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการนั่งเฮลิคอปเตอร์ชมปากปล่องภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก เห็นควันนั่นไหมฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่เพื่อเก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆ ผมทำได้ครับ ลุย และนี่นะครับคือ Unseen Japan ตอนตะลุยภูเขาไฟอาโสะครั้งแรกจำไม่ลืม ใช่ครับ นี่คือภูเขาไฟอาโสะหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ ตั้งอยู่ในเมืองคุมาโมโตะภูมิภาคคิวชู ประเทศญี่ปุ่น และวันนี้นะครับเรากำลังจะไปพิชิตภูเขาไฟลูกนี้ด้วยการนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปชมวิวปากปล่องภูเขาไฟนั่นเอง เมื่อขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับพี่เจ้าหน้าที่เขาจะพาชมวิวเขาทิวทัศน์สวยๆโดยรอบ ก่อนจะปิดจบด้วยวิวปากปล่องภูเขาไฟ ต้องขอขอบคุณสภาพอากาศวันนี้นะฮะที่เป็นใจมากๆ เลยทำให้เราได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้โดยที่ไม่มีอะไรบดบัง น้ำสีฟ้าๆที่เดือดจนควันขึ้นออกมาให้เห็นชัดๆแบบนี้ จนพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกเลยนะฮะว่าเราโชคดีมากๆ เพราะโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะต้องกลับมาซ้ำถึง สี่ห้า ครั้งเลยนะ ถึงจะได้วิวแบบนี้ ส่วนค่าใช้จ่ายกิจกรรมนี้นะฮะก็ตามนี้เลยครับ นอกจากนี้นะฮะบริเวณรอบๆภูเขาไฟอาโสะก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงกิจกรรมสนุกๆอีกเพียบแนะนำให้ลองมาขี่ม้าชมทุ่งหญ้าคุซาเซริตรงนี้เขาจะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวมัทฉะแถมยังเป็นจุดชมวิวภูเขาไฟอาโสะอีกด้วยนะ ค่าขี่ม้าก็ หนึ่ง คน หนึ่งพันห้าร้อย เยน แต่ถ้าขี่ม้ากับเด็ก สอง คนก็ สองพันห้าร้อย เยน หรือจะไปพิพิธภัณฑ์ภูเขาไฟอาโสะแหล่งความรู้ที่เก็บบันทึกเรื่องราวของภูเขาไฟอาโสะถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ดีมากๆเลยนะครับ และปิดท้ายวันด้วยมื้ออาหารอร่อยๆที่ร้านดุสนุกาหรือถ้าออกเสียงแบบญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นดุสึนุกะ ต้องขอขอบคุณทริปนี้เลยนะฮะที่ทำให้เพื่อนผมเปิดใจลองมาทานเนื้อวัวดู และคืออร่อยมากๆแถมเมนู signature ของร้านเขาเนี่ยครับก็จะเป็นคุมัชฉะลาเต้ ที่จะเป็นน้องหมีมัทฉะน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่บนแก้วเลย เส้นทางอโศกเนี่ยครับนับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางในคุมาโมโตะที่ต้องมาเช็คอินกันให้ได้นะครับ อยากเที่ยวญี่ปุ่นแบบนี้เรามีบริการต่างๆ ให้เพื่อนๆเลือกใช้มากมาย สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยที่ Quality Express